โอ้ ไหนไม่ได้เบิ้ลนานแล้วไล่ขมเมาเลยไล่ขมเมา โอ้ ยังดังเหมือนเดิมไหมนี่ ดังไหม ดันตูดได้หน่อยรถไถดัน เจ้ามาขาวสตาร์ทไม่ติดครับเนื่องจากว่าขั้วแบตมันแตกอะแล้วเหมือนแบบ เหมือนมันก็ไม่ได้หลวมนะแต่ว่ามันก็กึ่งหลวมแล้วทีเนี้ยเหมือนไฟมัน ไม่เต็มที่อ่ะผมก็จะเปลี่ยนขั้วแบตใหม่ขั้วแบตผมเป็นไรไม่รู้มันแตกบ่อยมากครับ เดี๋ยวให้เสี่ยบอยรถไถดันตูดกระตุกเอาครับเพราะว่าพ่วงไม่ได้แบตมันอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ไหนๆก็ดันแล้วก็กระตุกไปเลยตอนแรกก็ว่าจะพ่วงครับแต่มันพ่วงไม่ได้ครับ ยับจะนาบ ไม้ ดันตูดเลย นิดหนึ่งก็ติดแล้ว <laughs> เกือบไม่ติด <laughs> เรามาดู ติดไหม รถผมกระตุกนิดหน่อยก็ติดแล้วนะ อันนี้แค่ว่าแบตมันอ่อนเฉยๆเพราะว่าขั้วแบตอะมันแตกแล้วเหมือน มันชาร์จไม่เต็มที่ครับ ผมก็จะเลยเปลี่ยนขั้วใหม่ครับ เนี่ยดูผมไม่ดู ไฟอยู่แค่20เองนะ ปกติไฟจะอยู่ประมาณ23ครับถึงจะแบบสตาร์ทได้แต่ก็ต้องลุ้นว่าจะติดหรือไม่ติดครับถ้าไฟอยู่23ถ้า24นี่คือติดแน่นอน ประมาณ23.4ครับติด เดี๋ยวกระตุกเอาครับง่ายกว่าเพราะว่าพ่วงไม่ได้ครับอยู่คนละฝั่ง เดี๋ยวรอเสี่ยบอย ติดไหมเนาะติดอยู่ โอ้นานฮะ ติดแล้วครับ <laughs> นิดเดียวเอง ต้องเปลี่ยนขั้วแบตใหม่แล้วมั้ง เดี๋ยวรอลมก่อน เอาไว้ไหน เอาตรงนี้เลย รถไถยางรั่วป่ะ โอ้ ยกไว้พี่ขยับไปหน่อยวะ จะได้ถอดเลยไง ถ้าถอดจะได้ถอดง่าย จอดตรงนี้แหละ นู่นน่ะต้นไม้ที่เดิม ขั้วแบตแตก ผมเพิ่งเปลี่ยนได้วันเดียวมันก็แตกว่ะเป็นไรวะท่านผู้ชม ผมก็เซ็งเลยรถผม อาการแบบนี้ใครเคยเป็นบ้างครับขั้วแบตแตก แตกขั้วเดียวไม่ว่านะ แตกสี่ขั้ว แล้วมันไม่ได้ว่าขี้เกลือขึ้นนะมันแตกนะ มันแตกของมันเองเลยมันไม่มีขี้เกลือครับ นี่ขั้วแบต เดี๋ยวพาไปชม แตกบ่อยเหลือเกิน ดูดิ เนี่ย นี่ก็แตก อันนี้ก็แตกครับ อันนี้ก็แตก อันนี้ก็แตกอันนี้เพิ่งใส่ใหม่ได้วันเดียวเองนะ แตกอีกแล้ว โอ้ เนี่ยดูดิเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนใช้ขั้วเป็น ขั้วแบบหนาดูนะครับไม่รู้ว่าจะแตกไหม เนี่ย น่าจะ ไม่แตกหรอกมั้ง ไม่รู้ดิต้องลองครับ ดับเครื่องไม่ได้หรอก ให้มันปั่นแบตไว้ก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกหลังก่อนนะครับเพราะว่า มันลูกหลังมันจะชาร์จเต็มก่อน แล้วค่อยชาร์จลูกหน้าเดี๋ยวลูกหน้าค่อยไปซื้อขั้วมาครับ เปลี่ยนลูกไหนก่อนนะแล้วค่อยเดี๋ยวไปซื้อมาอีก เปลี่ยนลูกหลังก่อนมั้งเนาะ ดูอ่ะแตกหมดเลยนี่
แตกได้ไง
ไม่รู้
นี่เอาตัวอย่างไปดูเลย เนี่ยตัวแบบเนี้ย แบบนี้บางเนี่ย
นั่นแหละ
ก็เลยแตก ไฟนี่ตกเวอร์เลย
โอเค อันนี้ล้างแล้วแต่ว่าจอดตากฝนดูดิ <laughs> ดินเปื้อนเต็มเลย ฝนตกหนักแล้วมันกระเด็นใส่ครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไป ซื้อขั้วแบตก่อนนะเพราะว่า แตกง่ายเหลือเกินเดี๋ยวต้องไปซื้อ แล้วก็ เปลี่ยน4ขั้วครับเดี๋ยวออกไปขับให้มันชาร์จด้วยเลยเอารถดำนี่แหละครับ ขับให้มันชาร์จแบตครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ